ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจประเภท B2B Service หรือว่า Premium สินค้าราคาสูงเนี่ยคลิปนี้สำหรับคุณครับ เพราะผมจะมาแนะนำ 3 วิธีการหลักนะครับที่ช่วยให้คุณหา Lead นะครับหรือว่าลูกค้าที่ตรงกลุ่มตรงใจคุณเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นครับวิธีที่ 1 ที่จะมาแนะนำนะครับผมขอตั้งชื่อเป็น AI Lead Generation นะครับที่มีเปิดคอร์สสอนไปแล้วแล้วก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆนะครับตามที่เห็นด้านบนเลยนะครับผมมีวิธีใช้เครื่องมือ AI เนี่ยหลายตัวนะประสานกันนะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะเป็น result มาเนาะได้เป็นชื่อเบอร์โทรอีเมลลูกค้านะประเภทธุรกิจที่เขาทำอยู่อุตสาหกรรมต่างๆหรือว่าแม้แต่ตำแหน่งงานนะครับ lead ที่ทำงานอยู่ในบริษัทเนี่ยรายชื่อพวกนั้นเราก็สามารถหาได้เช่นกันนะครับหรือว่า lead รายชื่อเจ้าของธุรกิจเนี่ยก็สามารถหาได้เช่นกัน และวิธีที่2นะครับ peak มากๆในปีนี้นะครับเป็นการใช้ TikTok Ad นะครับหลายคนอาจจะเชื่อฝังใจว่า TikTok เนี่ยไม่เหมาะกับ B2B ไม่เหมาะกับสินค้าราคาแพงผมบอกเลยว่าความเชื่อนี้ผิดนะครับในปีนี้ผมได้ทดลองแล้วกับลูกค้าของผมอีกหลายท่านเลยไม่ว่าจะเป็นอสังหานะครับขายรถนะครับขายซอฟต์แวร์อะไรต่างๆครับยืนยันเป็นเสียงเดียวกันแล้วนะครับว่า TikTok ตอนนี้มันยิง B2B ได้ดีมาก และคนยังรู้น้อยมากนะครับนั่นหมายความว่าคู่แข่งที่จะมายิงแข่งกับคุณยังน้อยอยู่และวิธีที่3นะครับก็คือการใช้ Facebook Ad นั่นเองนะครับหลายคนอาจจะคุ้นเคยนะครับแต่บอกเลยว่าวิธีการยิง ad สำหรับธุรกิจ B2C กับ B2B เนี่ยมันต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะครับซึ่งถ้าคุณทำ3วิธีที่ผมบอกนะครับได้อย่างถูกต้องนะครับได้อย่างเข้าใจในหลักการจริงๆของมันนะครับผมกล้าการันตีเลยนะครับว่าคุณได้ลูกค้าแน่นอนครับและตอนนี้นะครับผมก็เลยนะครับรวมทั้ง 3 วิธีการนี้มานะครับ AI Lead Gen นะครับ TikTok Ad แล้วก็ Facebook Ad วงเล็บย้ำสำหรับธุรกิจ B2B Service หรือว่า Premium โดยเฉพาะนะครับมีสอนเรียบร้อยแล้วนะครับครบทั้ง3สูตรนี้เลยท่านใดสนใจสามารถทักแชทมาได้เลยครับหรือถ้าเกิดท่านใดรู้สึกว่าไม่มีเวลาทำเองอยู่ดีนะครับก็สามารถที่จะทักมาได้นะครับเรื่องของการทำ Facebook Ad TikTok Ad ตอนนี้ทางผมก็มีรับทำให้เช่นกันครับ
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ